สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก้อยจะมาสอนนักเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียน จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการคูณไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณกันต่อ ซึ่งขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการคูณเนี่ยก็จะเหมือนกันกับการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบ ก็คือขั้นแรกนักเรียนต้องอ่านโจทย์ อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนแล้วพิจารณามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์ถามอะไรเรา แล้วก็มาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา วางแผนก็คือนักเรียนจะทำการบวกการลบการคูณนั่นแหละ นักเรียนจะเอาอะไรมาบวกการลบมาบวกมาลบกันก่อนหรือมาคูณก่อน แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องการคูณอยู่แล้วเนาะ นั่นนั่นหมายความว่าเราต้องคูณอยู่แล้ว แต่ว่าจะคูณกี่ขั้นตอนนั้นเราต้องไปพิจารณาอีกทีนึง ต่อมาการแก้ปัญหาก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็วิธีทำแสดงวิธีทำนะคะ อ่ะมาดู ตัวอย่างแรก โรงงานแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้วันละ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ฟอง ในเวลา ห้า วันโรงงานแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง ให้นักเรียนมาดูก่อนเลยว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา โจทย์เนี่ยกำหนดมาว่าอ่าเขาบอกเรามาว่าโรงงานแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้วันละ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ฟอง ก็เขียนไปเลย จากนั้นคำถามที่เขาถามเริ่มตั้งแต่ อ้าว แล้วในเวลา ห้า วันเนี่ย ถ้าขายได้ ห้า วันโรงงานแห่งนี้จะขายไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง เราก็มาเขียนไว้ในเวลา ห้า วันโรงงานแห่งนี้ ขายไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง การวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาแบบนี้เขาเขียนเป็นแบบบาร์โมเดลนะคะ หรือถ้านักเรียนสะดวกที่จะเขียนแบบเป็นการอธิบายก็ได้ อันเนี้ย ก็คือ หนึ่ง วัน อันเนี้ยก็คือวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า ถูกไหม อ่ะ แล้วทั้งหมดเนี้ยจะขายได้เท่าไหร่ ก็คือ หนึ่ง วัน ขายได้ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ฟอง พอวันที่สองก็ขายได้เท่าเดิม วันที่สามก็ขายได้เท่าเดิม ดังนั้นในเวลา ห้า วันจะขายได้เท่าไหร่นักเรียนก็ต้องเอา สามพันสองร้อยสี่สิบห้า บวกกันทั้งหมด ห้า ครั้ง ซึ่งถ้ามันเป็นการบวกกันซ้ำๆแบบนี้เราจะใช้การคูณถูกไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะเป็น ห้า คูณ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า หรือ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า คูณกับ ห้า ก็ได้ อ่ะ เริ่มกันที่วิธีทำเลย นำจำนวนมากเป็นตัวตั้งเลยนะคะ โรงงานแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้วันละ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ใส่หน่วยไปด้วย หน่วยของอันนี้คือฟอง ในเวลา ในเวลา ห้า วันก็ใส่หน่วยไป ห้า เป็นเลขตัวเดียวเนาะ หลักหน่วย เราก็ใส่ให้ตรงกับหลักหลักหน่วยข้างบน แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นที่ตัวคูณข้างบนเรียกว่าตัวตั้ง จากนั้นเราจะทำการคูณเลย พอคูณเสร็จปุ๊บข้างล่างที่ได้จะได้เป็นคำตอบเลย อ่ะ สิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือนี่เลย โรงงานแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้ทั้งหมด อ่ะ แล้วก็คูณเนาะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทด สอง ถูกไหมคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ทดสอง เป็นยี่สิบสอง เราใส่สอง แล้วก็ทด สอง ห้า สอง สิบ สิบ บวกสอง เป็นสิบสอง เราใส่สอง แล้วก็ทด หนึ่ง แล้วก็ห้า สาม สิบห้า เราทดไว้หนึ่งก็เป็นสิบหก ดังนั้นคำตอบที่ได้จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟอง ตอบทวนคำถามเขียนเป็นเลขไทยนะคะ โรงงานแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟอง จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลย อ่ะ ตัวอย่างนี้นะ แม่มีรายได้พิเศษเดือนละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือนเป็นสามเท่าของรายได้แม่ อยากทราบว่า มีข้อหนึ่งย่อยมาอีกนะคะ หนึ่ง พ่อมีรายได้พิเศษเดือนละกี่บาท ข้อสอง ถ้าพ่อทำงานพิเศษหนึ่งปีแล้วพ่อจะมีรายได้พิเศษปีละกี่บาท อ่ะ สิ่งที่โจทย์เขาถามเนี่ยมันเป็นการแบบการคูณสองขั้นตอนเลยใช่ไหมคะนักเรียนก็คือหาหารายได้พิเศษของพ่อต่อเดือนก่อน แล้วก็ค่อยมาหารายได้พิเศษของพ่อในในต่อปีอีกรอบนึง พิจารณาเนี่ยวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีว่า เริ่มแต่นี้เลย แม่มีรายได้เนี่ยแม่มีรายได้พิเศษเดือนละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็บอกมาว่าพ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือนเป็นสามเท่าของรายได้แม่ สิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรก็นี่เลยนักเรียนข้อหนึ่งเขาถามแยกย่อยมาให้นักเรียนแล้วว่า พ่อมีรายได้พิเศษเดือนละกี่บาท ส่วนข้อสองเนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์เขาถามเหมือนกัน แต่ว่าเขาแยกข้อมาให้นักเรียนเห็นไหมคะ ดังนั้นนักเรียนหาไปเลยทีละข้อหาทีละข้อก่อน อ่ะสิ่งที่โจทย์ถามก็จะเป็นพ่อมีรายได้พิเศษเดือนละกี่บาท แก้ปัญหายังไงดีอะอ่ะมาดูแบบแผนภาพบาร์โมเดลกัน แม่มีรายได้พิเศษ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ถูกไหมคะนักเรียน แต่ทีเนี้ยพ่อมีรายได้พิเศษเป็นสามเท่าของแม่ในต่อเดือนนะ ดังนั้นก็อยากรู้ว่าของพ่อมีเท่าไหร่ก็ต้องเอา สองพันสองร้อยห้าสิบ บวกกันสามครั้ง ถูกไหม เพราะมีรายได้เป็นสามเท่าของแม่ อ่า เราก็จะเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ บวก สองพันสองร้อยห้าสิบ บวก สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้ามันบวกซ้ำๆด้วยตัวเลขเดิมหรือจำนวนเดิมเราจะใช้การคูณถูกไหมคะ นั่นคือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ของเราเนี่ยก็คูณสาม ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะเป็น อ่า สาม คูณ สองพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือนักเรียนจะเอาเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ คูณสาม ก็ได้ จากนั้นมาแสดงวิธีทำ วิธีทำเนี่ยให้นักเรียนนำตัวเลขมากเป็นตัวตั้งได้เลยนะคะ และเอาตัวเลขน้อยหรือว่าสามเท่าเนี่ยเป็นตัวคูณเนาะ แม่มีรายได้พิเศษเดือนละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือนเป็น สามเท่าของรายได้แม่ ก็ไปคูณกันเลย คูณเสร็จได้คำตอบ ตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์เขาถาม ก็คือพ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือน ย้ำว่าต่อเดือนนะคะ เรายังไม่ได้ไปหาต่อปีนะคะ ก็จะเป็น สาม คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สาม คูณห้า ได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สาม สอง หก เรามีทดหนึ่ง ก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด สาม สอง หก ดังนั้นพ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือนก็คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตรงตอบก็คือทวนคำถามและตอบเป็นเลขไทย อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ จากนั้นยังไม่จบ เพราะว่าข้อสองเขาถามอีกว่า ถ้าพ่อทำงานพิเศษหนึ่งปี แล้วพ่อจะมีรายได้พิเศษปีละกี่บาท เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่คะนักเรียน เราหาคำตอบมาแล้ว เดือนหนึ่งได้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ และทีเนี้ยข้อสองเขาถามว่าปีหนึ่งอะ ปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ปีหนึ่งมีกี่เดือนคะ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนถูกไหม เมื่อปีหนึ่งมีสิบสองเดือน ดังนั้นอยากรู้ว่า ปีหนึ่งมีรายได้พิเศษเท่าไหร่ ก็เอา หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณกับ สิบสอง เพราะมันมีทั้งหมด สิบสอง เดือน อ่ะ มาดูที่ข้อสอง ข้อสอง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ก็เขียนเหมือนเดิม ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แม่มีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็พ่อมีรายได้พิเศษต่อเดือนมากกว่าแม่เป็นสามเท่า สิ่งที่โจทย์เขาถามอันนี้เป็นข้อสองย่อยแล้วก็คือถ้าพ่อทำงานพิเศษหนึ่งปีแล้วพ่อจะมีรายได้ปีละกี่บาท แผนภาพบาร์โมเดลหรือการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาก็จะเป็นรายได้ต่อเดือนของพ่อเนี่ย คือเดือนหนึ่งมีรายได้พิเศษเป็น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนถูกไหม ก็ไปบวกกันทั้งหมดสิบสองครั้ง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกันทั้งหมดสิบสองครั้ง ถ้าบวกกันด้วยจำนวนเดิมหรือตัวเลขซ้ำๆเราจะนำไปคูณเลยเนาะ ก็คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณกับ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ครบเนาะนักเรียน อ่ะ การแก้ปัญหาเราก็จะเริ่มที่ประโยคสัญลักษณ์ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะเป็น สิบสอง คูณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือจำนวน สิบสอง เดือน คูณกับรายได้ต่อเดือนของพ่อ อ่ะ พ่อมีรายได้เดือนละ เอาจำนวนมากขึ้นก่อนเลย พ่อมีรายได้เดือนละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยบาท หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนนะคะ จากนั้นเริ่มคูณเลย อันนี้จะเป็นผลคูณที่ได้จากหลักหน่วย อันนี้เป็นผลคูณที่ได้จากหลักสิบ จากนั้นนำผลคูณทั้งสองที่ได้คูณครบแล้วนำผลคูณที่ได้มันมาบวกกัน จะได้เป็นคำตอบสุดท้าย อ่ะ เรามาเริ่มคูณเลยเนาะ วิธีการตั้งก็ใส่ให้ตรงเหมือนเดิม หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบที่เหลือไม่มีก็เว้นว่างไว้นะคะ สองคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สอง ห้า สิบ ใส่ศูนย์นักเรียนทดหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ เราทดไว้หนึ่งเป็นสิบห้า บวก อ่ะ เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สอง หก สิบสอง ทดหนึ่งเป็นสิบสาม โอเคไหม จากนั้นมาคูณที่หนึ่งต่อยังไม่จบนะคะ หนึ่งเนี่ยอยู่หลักสิบ ดังนั้นเราจะใส่ศูนย์ ยึดตำแหน่งที่หลักหน่วยไว้หนึ่งตัวกันพลาดนะคะ จากนั้นก็เริ่มคูณตามปกติเลยก็คือหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณห้าได้สิบ หนึ่งคูณห้าได้ห้า ใส่ ห้า หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่งคูณหกได้หก อ่ะ คูณแล้วให้นักเรียนนำผลคูณมันมาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นแปด สรุปได้เลย พ่อมีรายได้พิเศษปีละ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เราก็มาตอบนะคะ ตอบทวนคำถามอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ พ่อมีรายได้พิเศษปีละ อ่า แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เดี๋ยวดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะนักเรียน อ่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ธนาชอบออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานในวัน ในวันอาทิตย์ ธนาปั่นจักรยานได้ระยะทาง สามพันสามร้อยสี่สิบ เมตร วันจันทร์ปั่นจักร จักรยานได้ระยะทางเป็นสองเท่าของวันอาทิตย์ วันอังคารปั่นจักรยานได้ระยะทางสามเท่าของวันจันทร์ วันอังคารธนาปั่นจักรยานได้ระยะทางกี่เมตร อ่ะสรุปในการอ่านโจทย์อีกหนึ่งรอบนะคะ ธนาเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหม วันอาทิตย์เขาปั่นจักรยานได้ สามพันสามร้อยสี่สิบ เมตร วันจันทร์ ปั่นได้เป็นสองเท่าของวันอาทิตย์ วันอังคารปั่นได้เป็นสามเท่าของวันจันทร์ วันอังคารจะปั่นได้ระยะทางกี่เมตร เท่า ก็คือการคูณแล้วถูกไหม ดังนั้นอยากรู้ว่าวันจันทร์ปั่นได้เท่าไหร่ก็เอาสองไปคูณกับ สามพันสามร้อยสี่สิบ คูณเสร็จแล้วจะได้เป็นระยะทางที่ปั่นได้วันจันทร์ จากนั้นอยากรู้ว่าวันอังคารปั่นได้เท่าไหร่ อังคารปั่นได้เป็นสามเท่าของวันจันทร์ ก็เอาสามไปคูณกับระยะทางของวันจันทร์อีกหนึ่งรอบ จะได้เป็นระยะทางของวันอังคารนะคะ อ่ะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเมื่อกี้เราก็เมื่อกี้เราก็วิเคราะห์คร่าวๆแล้วเนาะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็เริ่มตั้งแต่แรกเลย ที่เราคุย <laughs> ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยปั่นจักรยานได้ระยะทางเท่าไหร่ วันจันทร์ปั่นจักรยานได้เป็นสองเท่าของวันอาทิตย์ วันอังคารปั่นจักรยานได้เป็นสามเท่าของวันจันทร์ สรุปสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือวันอังคารปั่นจักรยานได้ระยะทางกี่เมตร อันนี้จะเป็นการหา คำตอบหรือหาอะไรหาแสดงการคูณสองขั้นตอนแล้วอ่ะมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่หนึ่ง หาระยะทางที่วันจันทร์ปั่นได้ก่อน สองเท่าใช่ไหมอ่ะ สองเท่าของวันอาทิตย์ใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งเท่าสองเท่าหรือพูดง่ายๆก็คือเอา สามพันสามร้อยสี่สิบ บวกกับ สามพันสามร้อยสี่สิบ จะได้เป็นระยะทางของวันจันทร์ จากนั้นวันจันทร์ได้เท่าไหร่ยังไม่รู้ จะมาหาวันอังคารต่อ ก็คือต้องเอา สาม ไปคูณกับระยะทางที่ปั่นได้ในวันจันทร์ หรือบวกซ้ำกันสามรอบ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม จะได้เป็นระยะทางของวันอังคาร ถูกไหมคะ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น สาม คูณ วงเล็บเปิด สอง คูณ สามพันสามร้อยสี่สิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือเราจะเป็น สามพันสามร้อยสี่สิบ เอาตามที่เราคำนวณก็ได้นะคะนักเรียน สามพันสามร้อยสี่สิบ เราไปคูณกับสองก่อนเนาะ คูณกับสองเสร็จแล้วเราจะไปคูณกับสาม มันจะได้เป็นคำตอบถูกไหมคะ เราจะทำแบบนี้ก็ได้ อ่ะ มาดูที่วิธีทำ เริ่มเลยก็คือในวันอาทิตย์ธนาปั่นจักรยานได้ระยะทาง สามพันสามร้อยสี่สิบ เมตร วันจันทร์ธนาปั่นจักรยานได้เป็นระยะทาง เอ่อ ได้ระยะทางเป็นสองเท่าของวันอาทิตย์ ก็เอาสองไปคูณกับระยะทางของวันอาทิตย์ สอง ศูนย์ ได้ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง สาม หก สอง สาม หก ได้เป็น หกพันหกร้อยแปดสิบ เมตร มันหมายความว่าเนี่ย วันจันทร์ธนาปั่นจักรยานได้ระยะทาง หกพั หกร้อยแปดสิบ เมตร ยังไม่จบเพราะว่าเราต้องหาวันอังคารต่อ วันอังคารเนี่ยปั่นจักรยานได้เป็นระยะทางอ่ะวันอังคารธนาปั่นจักรยานได้ระยะทางเป็นสามเท่าของวันจันทร์ เอาไปคูณเลยเนาะ เอาสามไปคูณกับวันจันทร์ สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สาม สี่ เอ่อ สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สาม หก สิบแปด สิบแปด ทดสองเป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สาม หก สิบแปด ทดสองก็เป็นยี่สิบ อ่ะใส่ยี่สิบได้เลย ดังนั้นจะได้เป็นสองหมื่นสี่สิบ หรือ ทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบก็คือวันอังคารธนาปั่นจักรยานได้ระยะทาง สองหมื่นสี่สิบ เมตร นักเรียนตอบทวนคำถามแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ อ่ะ แล้วพอแค่นี้เนาะ ครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนศึกษาต่อด้านล่างอีกนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบทดสอบ แบบทดสอบแล้วก็มีแบบฝึกหัด ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทำลงใส่กระดาษ หรือว่าจะปริ้นออกมาก็ได้นะคะ นักเรียน แล้วก็ส่งคุณครูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ